ร้อยสิบห้าครับผม ลงเนิน ลงเขาแล้วครับ อันนี้ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ โห ลากรถอะไรอ่ะ สองคันเลยเหรอ ไหวได้ไงวะ ร้อยยี่ครับผม อุ้ยข้างหน้ามีรถ เบาเบาโอเคครับผม สวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับสุดหล่อเหมือนเดิม
Okay.
แต่คนละคันนะฮะ คันนี้ก็อีกคันนึงฮะ รุ่นอะไรอ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าหล่อเหลือเกิน
Nope.
ประมาณนี้นะครับ ข้างนอกโชว์รีวิว skin สวยๆ เท่ๆ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปวิ่งงานกันดีกว่าสวยไหม มัน มันเป็นสีแบบ มันเป็น skin แบบสองสีอะ รถคันเดียวแค่สองสี <laughs> อย่างเฟี้ยว วันนี้ก็จะเป็นงานพ่วงที่พ่วงเวลสามสิบนะฮะ พ่วงระดับเวลสามสิบนะ พ่วงยาวที่สุดนั่นแหละ แต่นี้น่าจะเป็นรถ น่าจะเป็นรถอะไรอ่ะ รถ มันเป็นซากรถอะไรไม่รู้อ่ะ ซากรถ อ๋อ รถอะไรวะ ดูไม่ออกอ่ะ มันเป็นรถอะไรอ่ะ พ่วง เดี๋ยวเราถอยใส่พ่วงก่อนนะฮะ คันนี้สวยมากนะครับ บอกเลย สิบล้อเราวันนี้ สุดหล่ออีกคันนึง ขออนุญาตตรวจสภาพรถ ดูสิ โคตรสวยอะ ยังรอ ดูดิพ่วงยาวมากนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยครับ ยาวเท่าๆกันนะฮะ แต่อันนี้มันเป็นรถอะไรไม่รู้ว่ะ ดูไม่ออกมันเป็นรถอะไรอ่ะ ใครรู้ว่ามันเป็นซากรถอะไรคอมเมนต์ได้นะฮะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นซากรถอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะฮะ เนี่ยมันอะไรวะ มันดูไม่ออก มันเป็นรถอะไร รถแท็กเตอร์เหรอ หรือรถอะไรวะ น่าจะเก่าพอสมควรนะฮะ ไปครับ รูปหล่อต่อยเต็ง มันเป็นมุมกล้องอันนี้นะ พี่ลองใช้ดูเฉยๆแต่มันก็ไม่ค่อย work ว่ะ ยังหล่อบอกเลยแล้วคันนี้ ขออนุญาตนะครับ มีใครมีน้ำใจไหม ปล่อยให้ผ่านก่อน มองไม่เห็นนะ ต้องดูฝั่งนี้ครับ ขออนุญาตไปหน่อย โอเค รถเมล์จอดให้แล้ว โอ้โห คันนี้ไม่มีน้ำใจเลยอะ ไป น้ำมันก็จะหมดนะฮะ ข้างหน้ามีปั๊ม มีไหม ข้างหน้ามีปั๊มนะ
Okay.
เดี๋ยวแวะจอดเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวพี่จะมารีวิว skin เอ้ย เดี๋ยวพี่มาจะมาสอนโหลด skin นะครับ แล้วก็มารีวิวรถในอู่ว่ามีกี่คันนะ เออ พี่ไม่ค่อยเยอะหรอก เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวพี่มาสอนโหลด skin นะ แล้วก็ลง skin เดี๋ยวไปถอดพ่วงก่อนนะฮะ ขี้เกียจเอาเข้าไปอ่ะ มันยาวอ่ะ ขออนุญาตรถติด อุ้ย รถติดข้างหลังรถติด <laughs> มันไม่เข้าปั๊มกันเหรอ ปกติมันจะเข้าปั๊มนะ มันก็แซงออกซ้ายไปดี สีรถสวยดีวะ สีรถ โอ้ย ดูข้างหลังครับ รถติด เหมือนจะวุ่นวายว่ะ ลุงนี้เอาหน้าเข้า เอ้ย ลุงนี้ก็ขี่ไปตั้งแต่แรกดีกว่านะ วุ่นวายครับ วุ่นวาย รถคันเดียว แป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ โอ้โหรถติดยาวเหยียดเลยว่ะ ขออนุญาตจอดข้างๆนะฮะ เติมน้ำมันแป๊บ โอ้เราจะไปไงวะเนี่ยย้อนสอนเนาะ เกเรแป๊บ ขออนุญาตเกเรแป๊บขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเสีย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 บนะครับขออนุญาตขออนุญาต โอเค ไปได้เลยครับเชิญครับเชิญครับ เติมน้ำมันก่อนนะครับ วุ่นวายจังเลยลูกนี้เข้ามาตั้งแต่แรกดีกว่านะ โอเค let's go อย่างเอาอ่ะบอกเลย ขออนุญาตแป๊บนะครับ ไป มันก็ยาวมันก็ใหญ่อยู่นะ รถอะไรวะ มีใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ พี่ไม่รู้เหมือนกันวะ แต่รู้สึกว่ารถรถลากของเราเนี่ยรถหัวลากของเราเนี่ยรู้สึกว่าคันนี้มันจะนิ่มกว่านะเท่าที่เคยขับมา มันจะนิ่งมันจะนิ่งกว่ากว่าทุกๆคันนะคันเนี้ย หรือเปล่านะใครเป็นหรือเปล่าถ้าใครเล่นอยู่อะ แต่พี่รู้สึกว่าคันนี้มันจะขับนิ่มมาก ขับง่ายมาก ข้างหน้ามีเลี้ยวนะครับ โอ้รถ เยอะด้วย โอ้ยขึ้นไหวไหมเนี่ย เกือบไม่ไหวนะฮะ โอ้ยอย่างเอา เอาแล้วจะเบียดมาทำไมเนี่ย อันนี้เป็นมุมกล้องอีกมุมนึงนะ แต่พี่ขับไม่เป็นว่ะ ขับยาก ไปครับ ยาวๆ รถข้างหลังติดเต็มเลยวะ มีสมุดโน้ตด้วยนะฮะ หน้ารถ <laughs> ไม่รู้ไอ้โน้ตทำไม ข้างหน้ารถเยอะจังเลยนะครับ ต้องเบาๆหน่อย ไม่เบาละ ข้างหน้าโล่ง ซัดเลย อุ้ย ลากอะไรอะ ปูนเหรอเมื่อกี้อะ มิตรภาพร่วมทางนะครับ เมื่อกี้เขาลากอะไรไม่ได้สังเกตนะ เขาโค้งหนึ่งร้อยครับ มันขับง่ายมากอะคันเนี้ย ข้างหน้ามีปั๊ม ปั๊มใหญ่ด้วย โอ้โห ยังไม่เคยเข้านะปั๊มใหญ่ บรรยากาศข้างนอกครับผม ขับง่ายมากครับคันนี้ โอ้โห เขาสูงอยู่นะเนี่ย โอ้ยหลอดง่วงนอนเริ่มง่วงแล้ววะ คนดู ไม่เป็นไรครับ เราต้องไปถึงที่หมายก่อน ร้อยสามครับผมร้อยสองละ จากข้างนอกบรรยากาศข้างนอกเวลาบ่ายสามนะครับ แดดเปรี้ยงเลยร้อนๆเลยครับผมแต่เราอยู่ในรถครับเย็น ดูดิ เป็นประเทศไทยนี่โอ้ยโคตรร้อนเลยครับ มีแต่รถ สิบล้อทั้งนั้นเลยครับรถบรรทุกทั้งนั้นเลยนะ สายงานนี้ครับ เดินทางเพื่อนร่วมทางกันครับ มีอะไรทักทายได้ครับผม ส่งอะไรกันนะส่งน้ำมันเหรอ ของเราเป็นรับจ้างอิสระครับ งานไหนก็รับหมดครับผมไม่เกี่ยง ขอแค่ได้เงินก็พอนะครับ <laughs> วันนี้ส่งซากรถใหญ่ พอสมควร ร้อยสิบห้าครับผมลงเนินลงเขาแล้วครับ อันนี้ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ โหลากรถอะไรอ่ะ สองคันเลยเหรอไหวได้ไงวะ ร้อยยี่ครับผมอุ้ยข้างหน้ามีรถ เบาเบา หลอดง่วงนอนก็ง่วงแล้วครับกลัวหลับในมากเลยครับตอนนี้ โอ้ยท่ออะไรอ่ะท่อโคตรใหญ่เลยวะ ท่ออะไรวะน่ะข้างหน้า ท่ออะไรวะ มัวแต่ดูท่อครับข้างหน้าเลี้ยวครับผม น่าจะใกล้ถึงแล้ว มันขับนิ่งมากเลยอ่ะคันเนี้ย ชอบชอบนะพี่ บรรยากาศข้างนอกครับผม สิบหกนาฬิกาครับ ภาพเขาทำออกมาดีมากเลยนะ สมจริงนะ แต่ทำเป็นประเทศไทยนี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ จำลองแบบเป็นเป็นประเทศไทยเนาะ น่าจะสนุกเนาะเกมเนี้ย แต่ว่าครับเขามันต้องหลายๆประเทศเขาเล่นกันไง ใกล้ถึงแล้วครับ ฝนตกครับผม หืม ล้างรถทีไรฝนตกทุกที อากาศอย่างดีนะครับ ฝนตก ชอบชอบ ถึงแล้วครับผมข้างหน้าครับ ยูเทิร์นไปอีกนิดนึง กำลังสนุกเลยอ่ะ โอ้โห ถึงเร็วจังวะ ข้างหน้าติดไฟแดงครับ ดูบรรยากาศ โอ้โห ภาพอย่างสวยอ่ะ ดูดิ ถนนเปียก อ้าว อย่างเอา มีรถตามหลังมาด้วยนะครับ ไฟเขียวต้องรีบไปเดี๋ยวไฟแดงขี้เกียจรอ เบาครับผม อู้ดูข้างหน้ามีตึกตู้คอนเทนเนอร์ด้วย อย่างเหมือน โอ้โห ซากรถครับ เอามาส่ง น่าจะจุดเดิมของรถเครนยักษ์ที่แล้วหรือเปล่า จำไม่ผิด เหมือนยันลูกนันนาดอะ ดูดิ เหมือนยันลูกระนาดอะ คุยอะไรอะ ชน ไปครับ แล้วดูล้อพ่วงมันเลี้ยวตามเราเว้ย อย่างเอาอ่ะ ดูดิ โคตรเหมือนอ่ะ โคตรเก็บรายละเอียดอ่ะ โอ้แล้วฝนตกแรงด้วยนะครับผม ตอนนี้ ฟ้าแลบด้วยครับผมโอ้โหอย่างเหมือน บรรยากาศอย่างดี ชอบชอบเวลาขับรถฝนตกอ่ะมันฟินดี ตั้งลำใหม่ก่อนแป๊บนึงครับ เฮ้ยรอบนี้จอดไม่นานว่ะคนดู จะได้แล้วอ่ะเฮ้ยอะไรวะ ปกติใช้เวลานานนะอันนี้แป๊บเดียวเองอะ อะไรเนี่ย เหมือนเก่งขึ้นแล้วไง โอ้ยหลุด นิดเดียวเอง ได้แล้วเนี่ยโอ้โหอะไรวะจอดแป๊บเดียวเอง เรียบร้อยครับผม ยาฮู
Okay.
โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับ อุ้ยง่วงนอน จะหลับ โอเคก็เป็นไงบ้างครับผมก็สนุกสนานกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอื้อนมอมแมมเหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่นะครับผมจันทร์พุธเสาร์นะครับส่วนวันศุกร์น่าจะเป็นคลิป
Okay.
short นะวันศุกร์วันศุกร์โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
I need you, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me.